สี่ประตูยกสูงคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาโคตรคุ้มนะคะ กับคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาท ผ่อนเดือนละหมื่นนิดๆเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นคันนี้กันเลยค่ะ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุด สี่ จี Rocco Prerunner คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาด้วยเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น ด้านหน้าของเขานะคะ ดีไซน์สวยงามนะคะ จะเป็นโฉม minor change แล้วนั่นเองค่ะคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย จะมีสติกเกอร์ Rocco นะคะ แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนั่นเองนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนกลางนะคะ จะได้เป็นแบบ touch screen ระบบแอร์ออโต้ระบบเกียร์ธรรมดา คันนี้แต่งพิเศษให้เลยนะคะ มีที่วัดบูทให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบน็อตไม่ขยับแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้เราได้ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบคุณภาพรถให้คุณลูกค้ามากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด จากบริษัทกูอินสเปคชั่นไทยแลนด์รับประกันอุ่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเราให้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้น ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ รับประกันเลยนะคะ ออกรถง่ายได้รถไวส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือสามารถยกหูสายด่วนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนคร เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ